สวัสดีครับยายอ้ายทุกคนครับผม สวัสดีเด้อครับ มาปลูก ดอกไม้ ดอกไม้ใช่มันขึ้น งามๆ ปลูกดอกไม้พี่น้องเว้าเนี่ยเป็นหยังไม้ก็อยู่ข้างๆ
<laughs> ปลูกดอกทานตะวันจ้ะ
ปลูกดอกทานตะวัน ที่แรกว่าสิ เอาใส่หน้าบ้านเดี๋ยวจังกล้าไหมเพราะว่ามันใหญ่แล้ว
บ่ ให้มันหันหน้ารับตะเวนแหมพี่น้อง
ที่แรกว่าสิแค่ว่าสิเอาใส่ข้างบ้านรถดินก็บ่ทันมาจักเที่ย เนาะ จักสิมายามใด ไปเกลี่ยไปทางอื่นอีกขนาดไปบอกแล้วก็ได้
เพิ่นบ่อยากขายให้เรามั้ง อันนี้แพ็กก้าเองเด้อพี่น้อง แพ็กก้าเอง เดี๋ยว ปลูกเดี๋ยวสิให้ตาหน่อยอ้อมให้
บ่ต้องอ้อมแม่ เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้ว
ไก่ก็มาเคลียร์ของข่อยเห็นบ่
บ่เคลียร์ เห็นบ่นั่นยังบ่เคลียร์ใส่นั่นให้นำนะ บ่ตื่นอะโวคาโดแหม
เดี๋ยวพอมันใหญ่จักหน่อยแพรก็สิใส่ปุ๋ย เร่งดอกแหมพี่น้อง เพราะว่าแพรมีปุ๋ยเร่งดอกไม้อยู่แล้ว
ที่แรกว่าสิ เอาใส่ข้างบ้านรถดินบ่ทันมา รถดินจักมายามใดแต่ว่าก็เลยห่วง
มันใหญ่สินี่
มันย้านมันใหญ่ย้านมันนั่น จักกล้าไหมบ่อึดดอก
ซื้อมาเอาพี่น้องพุ่นมีหลายอยู่
อันนี้ปลูกโชว์ก่อน
ปลูกให้มันออกดอกบ่โชว์ดอก ปลูกใส่
หยิบไม้มันทำแน่น่ะ
ใส่
เว้าบ่ได้ยิน
ได้ยินอยู่ดอกเนาะพี่น้อง
ยามมื้อเช้าจัง เห็นมันบานก็ถ่ายรูปได้เด้ล่ะ เอา หนาๆกว่านี้บ่ อันนี้ หรือสิใส่ดาวเรือง
ไปที่
ดาวเรืองมันบ่สูง ทานตะวันมันสูงเด้เฒ่า
บ่ดาว เดี๋ยวดาวเรืองข่อยเฮ็ดเอง
นี่
เจ้าขุดให้ข่อยโลด พอเด้อ
ฮะ
พอแล้ว
อันนี้พอบ่ ใส่สองต้นเลยติ
เนี่ย โอ้นี่คือใกล้ต้นข่าแต่ว่า
บ่เป็นหยังมันสูงกว่าต้นข่า
เนี่ยว่าลืมคำเมียไปอีกอะ เนาะพี่น้อง
อีกอันนึงบ่ได้
อันเดียวพอแล้ว
ที่
เดี๋ยว ผักอีตูผักนั่นแพรก็สิเอาใส่แยกมาใส่แปลงต่างหาก เรามีขี้ฝุ่นเรามีนี่ มันก็ดีอย่างพี่น้อง ดีอย่างว่าติ เราบ่ต้องใส่ปุ๋ยนั่นหลาย ปุ๋ยคอกปุ๋ยปุ๋ย
เอาดินใส่น้ำ
ขี้ฝุ่นไหมข่อยเนี่ย
เอาดินกบ
ขี้ฝุ่น
เอาดินกบขี้ฝุ่นไว้
บ่ต้องไปกบมันดอก เดี๋ยวข่อยรดน้ำละ พ่อเอานี่ไหมแม่นะพ่อ ไม่จิ้ม อากาศดีๆจั่งซี้ปลูกต้นไม้พี่น้อง มีต้นหยังก็เอามาปลูกโลด
ว่าสิปลูกหญ้าก็บ่ทันได้ปลูกอยู่
เห็นบ่ เมื่อวานแค่เอานั่นใส่ เอาฝุ่นใส่ตะไคร้เดี๋ยวก็งาม
อันนี้มันต้นใหญ่พี่น้องแพรว่ากล้าแล้วมันต้นใหญ่แล้วนะ
มันพอเอาออกแล้ว
ที่แรก แพรว่าสิกล้าให้มัน ท่าดินท่ารถดินมา ก็พอดีเอาลงได้แพรว่าแล้วรถดินเขาเจ้าบ่มาให้จักเที่ยมื้อนี้ก็ไปนำแล้ว เขาเจ้าก็ ว่าเออ เที่ยวละ200ก็สิซื้อเอา พอสิได้ปลูกหญ้า ฮอดสงกรานต์สิให้มันเขียวๆอะนะ เพราะว่าสิย้ายหญ้าจากหน้าบ้านมาปลูก มาอนุบาลไว้ฝั่งพี่ก่อน ให้มันเขียวแล้วจั่งสิเอาดินไปถมหน้าบ้านอีก ก็จั่งสิเอาขุดหญ้า ที่มัน กะจั่งขยายหญ้าออกไปหน้าบ้านอีกนะพี่น้อง เอาหด
เดี๋ยวแม่สิถางหญ้าออกจากหม้องนี้ออกให้มันเป็นวง
บ่ต้องถาง บ่ต้องถางแม่
หญ้าญาติที่อันนี้มัน
ค่าเดียวมันก็ขึ้นแล้ว ให้เจ้าไปถางแปลนเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกคือเก่า ถ้าถางแปลนไก่สิเคลียร์
บ่
เพราะว่า เฮาพรวนจะไต่เงามันก็พอหญ้ามันก็ขึ้นงาม
ปลูกดาวเรืองข่อยก่อน
ปลูกดาวเรืองใส่
นี่แหละ
คู่กันเลย
บ่แหละวาง
เออ
ดาวเรืองปลูกบ่ยากหรอก
ปลูกบ่ยากก็เอาปากลงดินแล้วก็จะ
เออ
ปลูกพอให้ลูกเห็น โอ้หน้ามืด
ฮะ
หน้ามืด
เป็นหยัง
จัก
ใกล้แล้วบ่
ฮะ
ใกล้ <laughs> ข่อยอยากได้อันนั้นแหมพ่อเจ้าไปขอเพิ่นให้ข่อยแหน่บ่
อยากได้หยัง
คุณนายตื่นสายแหม
โอ้ย จังเอามาปลูกถมดินก่อน
จะไปขอ
ถมดินจังเอามาปลูกข้างๆบ้านนะ ให้มันขึ้นนะ ดินเฮาก็มีเด้อล่ะ
บ่ ใส่ขี้ฝุ่น ใส่ละไม้ข่อย
กล้าเองเด้พี่น้อง
ปลูกไปซั่นแหละพี่น้อง เนาะ
ต้นมะม่วง ต้นมะม่วง ปลูกใหญ่หมดแล้ว
เดี๋ยวสิให้ตาหน่อยพาไปซื้อเบี้ยอันเม็ดมันอีกอยู่ สิเอามาปลูก
ถมดินก่อน
เดี๋ยวอีกจักอัน หนึ่ง สอง
ใส่สลับกันไปเลย
ไปขวดขี้ฝุ่นมาให้อีกจักหน่อยได้บ่ น้อยเดียวบ่ต้องเอาหลาย
น้อยเดียวกับพ่อตัวนี้ครับนี่
<laughs> เอาดินดำเจ้าก็ได้
ฮะ
เอาดินดำเจ้าก็ได้ เดี๋ยวข้อยเอาขี้ฝุ่นมาใส่ของข้อยเอง
ดินดำนี่แกไหมนะ
เดี๋ยวไปเอาขี้ฝุ่นก็ได้ซั่นไป น้อยเดียว ข้อยสิมาผสมกันนี่ซื่อๆ ดีกว่าเราอยู่ซื่อๆเนาะพี่น้อง ยามมื้อใดเราว่างเราก็เฮ็ดไป ว่าหญ้านี่ ถ้าตัด ตัด ตัดเกลี้ยงๆนี่ ตัดให้มันเหี้ยนๆนะ งามเด้อเนี่ยพี่น้อง ดินเราช่วงนี้เราปลูกหยังบ่ค่อยงามดอก เพราะว่ามันเป็นดินใหม่ เราก็ต้องเพียรเอา คันเราบ่เพียรมันก็ตาย มันเบิ่งไก่เบิ่งนั่น เห็นบ่ คือจั่งเพชรปลูกบักเขือบักพริกตอนนั้นน่ะ ฝนมามันก็ไปเบิด พู้นไปเกิดอยู่พู้น ขอบคุณค่ะ
ไปปิดประตูก่อนบ่มาหรอก
<laughs> ตาหน่อยเปิดประตูไว้ให้ อั่น รถดิน รถดินบ่มาซ้ำ อันนี้เป็นขี้ควายเด้อพี่น้อง แต่เอามาผสมกับดินอันนี้ กับดินเรา เฮาเฮ็ดเองเฮาก็มีความสุขเด้อพี่น้อง เฮาเห็นอันเฮาเฮ็ดมาแหม เห็นเราเฮ็ด แล้วเราก็เอามาลง เราก็มีความสุข กล้าไว้ เดี๋ยวอันนี้กระถางนี้เพชรก็สิเอากล้าอีก เอามาลูกมา นี่สิเอาออก แค่กล้าไว้อีกอยู่ เดี๋ยวให้เพิ่นเอาดินมาพุ่นละ จั่งสิเอาออก พวกนั้นบ่ทันได้พอออก แต่อันนี้พอแล้ว ดูแลแต่ไก่ละทีนี่ ย้านไก่มาเขี่ย
ถ้าจั่งซี้ไก่บ่เคลียร์ เพราะว่ามันใหญ่แล้ว เห็นบ่ ข้อยเอานี่ต้นอะโวคาโดมาใส่นี่ ก็มีนั่น ติดแล้วเด้อะโวคาโด ไป ปลูกผักไปเชยชมพี่น้อง เอ้ย ปลูกดอกไม้ไปเชยชม ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ